ครอบครัวครอบครัวสุขสันต์ยอดคนดีศรีสุพรรณ ยึดมั่นกตัญญูสัจจะ
โครงการคนดีศรีสุพรรณ
จริยธรรม
กิจกรรมครอบครัวคุณธรรม
เชิดช
เป้าหมายครอบครัวูคุณธรรม
ขอเชิญทุกผู้
ระดับประถมศึกษาและขยายโอกาส
สู่ครอบครัวคุณธรรม
ระดับมัธยมศึกษาระดับอาชีวศึกษา ปวช ปวส ครอบครัวคุณธรรมระดับชั้นเรียนและระดับอำเภอจำนวน 100 ครอบครัว และครอบครัวคุณธรรมระดับจังหวัด 10 ครอบครัว จากภารกิจเกียรติยศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับมอบหมายความไว้วางใจให้ดำเนินการโครงการอย่างมีประสิทธิภาพจัดทำปฏิทินการดำเนินการคัดเลือก เสนอโครงการเพื่อขอการสนับสนุนจากจังหวัดสุพรรณบุรี สร้างการรับรู้กิจกรรมให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาสัมพันธ์ให้ทุกหน่วยงานในการรับทราบ กิจกรรมให้สถานศึกษาทุกสังกัด สถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 11 ประการ การจัดการคัดเลือกทุกระดับโดยแต่งตั้งคำสั่งการคัดเลือกระดับห้องเรียน ระดับสถานศึกษา ระดับอำเภอทั้ง 10 อำเภอ และการคัดเลือกระดับจังหวัด ประกาศผลและจัดพิธีประกาศเกียรติคุณ ณ บัดนี้ การพิจารณาคัดเลือกตามโครงการคนดีศรีสุพรรณ กิจกรรมครอบครัวคุณธรรมปี 2567 ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ผลการพิจารณาคัดเลือกมีดังต่อไปนี้ ชนะเลิศได้แก่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี นางสาวสุธาพรบุญยวงศ์โรงเรียนสงวนหญิง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอบางปลาม้า นายวงศธรคงแสงงาม โรงเรียนบางแม่ไม้รัฐราชรังสฤษฎิ์ รองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่อำเภอเดิมบางนางบวช เด็กหญิงณัฐมนสุขเอี่ยม โรงเรียนอนุบาลยอดไม้งาม การประกาศเกียรติคุณระดับจังหวัดอีก 7 อำเภอดังนี้ 1. เด็กหญิงตีชดาสุขสวัสดิ์โรงเรียนบ้านห้วยหินดำจากอำเภอด่านช้าง 2. เด็กหญิงปริชัดผิวสุข โรงเรียนวัดเขาพนมนางจากอำเภอสองพี่น้อง 3. นางสาวน้ำเพชรมากระจันโรงเรียนอู่ทองจากอำเภออู่ทอง 4. เด็กชายสุภกรอุทาโรงเรียนบ้านทุ่งหนองแก้วจากอำเภอหนองยะไส 5. เด็กชายชิสรุพงศ์มีนสะอีดโรงเรียนวัดบางขวากจากอำเภอสามชุก 6. นางสาววรัญญาวงเนียมโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1จากอำเภอดอนเจดีย์ และ 7. เด็กหญิงธนสิริดอกลั่นทม โรงเรียนวัดเทพสุทาวาสจากอำเภอศรีประจัน วาระเกียรติยศนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการกล่าวรายงาน การกล่าวเชิดชูเกียรติ มอบโล่เกียรติยศทั้ง 10 อำเภอ และเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณระดับอำเภอจำนวน 100 ครอบครัว ครอบครัวคุณธรรมเลิศล้ำดำเนินการ จากโครงการคนดีศรีสุพรรณเชิดชูทั่วกันจังหวัดสุพรรณบุรี ขอประกาศเกียรติคุณ
ขอเชิญทุกผู้สู่ครอบครัวคุณธรรม